สวัสดีนะคะทุกคนเนาะช่างเฮอร์วิชแนลเช่นเคยนะคะวันนี้จะมาแบบว่าเปิดถุง Shopee ที่เราไปแกะกล่องพัสดุถุงพัสดุกันดีกว่านะคะเนาะนี่คือได้มาเยอะมากให้ดู เยอะมาก เยอะมากๆทุกคนยังไม่หมดนะเนี่ย นี่ประมาณนี้เลยนะ คือเยอะจุกๆและราคาก็คือถูกมากๆถูกแค่ไหนคุ้มแค่ไหนเราไปดูกันเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตไปแกะให้หมดครบทุกซองก่อนจะได้ว่าจะได้รีวิวได้ง่ายๆนะคะเนาะทุกคนนะขออนุญาตไปแกะก่อนนะคะมานะคะตอนนี้เราแกะครบหมดแล้วเราจะมาเริ่มมันที่ชิ้นแรกเลยถือว่าราคานี้ถูกมากไม่หนึ่งบาทก็เก้าบาทนะคะทุกคนไม่น่าจะแพงไปกว่านี้นะ
ค่ะ
เราก็จำราคาไม่ได้เพราะมันเยอะมากนะบางชิ้นเราก็แกะไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ใช้เรียบร้อยแล้วเนาะเราจะมาแกะของส่วนที่เหลือกันนะคะเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะเดี๋ยวเราเริ่มกันชิ้นแรกเลยนะชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้เลยนะนี่เลยนะเป็นซองแบบนี้นะอันนี้
คะ
เป็นเคสราคาทุกคนอยากจะแกะให้ดูนะคะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ถ้าจะไม่ผิดในราคาหนึ่งบาทนะคะหนึ่งบาทนะคะทุกคนฮัลโหล เป็นเคส iPhone เจ็ด iPhone แปดนะคะเคสใส่เนาะ แบบนี้เนาะหนึ่งบาททุกคนคุ้มไหมคุ้มไหมคุ้มแล้วแหละคุ้มแล้วแหละอันเนี้ยคุ้มแล้ว ต่อไปกันเลยนะคะเนาะ ต่อไปก็เป็นเคสอีกเช่นเคยนะคะแบบนี้เหมือนเดิมเนาะก็ต้องเป็นเคสอีกแล้วว่าอุ้ยคุ้มอุ้ย อุ้ยสีชมพูน่ารักมากอันนี้เคสเราเองอันนี้ของเรา นี่ได้ได้แทนแท้ก็แบบนี้เลยนะสีชมพูแบบน่ารักมากบาทเดียวค่ะคุ้มไหมฮัลโหลฮัลโหลคุ้มนะคะทุกคนคุ้มมากๆคุ้ม อยากให้ทุกคนไปหาช้อปปิ้งจริงนะมันถูกมากเลยนะทุกคนบาทสองบาทเก้าบาทเนี่ยถูกคุ้มถูกแล้วก็คุ้มเนาะ ต่อไปกันเลยนะไปกันเลยนะคะก็เป็นแบบนี้ละก็เป็นแทนแทนเคสอีกแล้วค่ะทุกคนลายแบบน่ารักมากเลยอ่ะบาทเดียวค่ะบาทเดียวเนาะอันนี้บาทเดียวนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลคุ้มมากค่ะทุกคนไปดูเดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่าเนาะ
ชิ้นต่อคะ
ว่าแบบคุ้มจุกไหมอ่ะยังไงทุกคนดูจ้ะ แทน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  โหยคุ้มมากอ่ะถูกมากโคตรคุ้มมากๆด้วยนะคะมาในส่วนของอันนี้ก่อนนะคะที่เราเคยสั่งมาแล้วแต่ว่าเมื่อเราเราใช้ไปก่อนนะคะก็คืออันนี้นะเคสของเราเหมือนกันนี่ก็หนึ่งบาทนะ
เราเนาะ
นี่ก็หนึ่งบาทแต่ว่าอันนี้คือเราแกะไว้เราได้มานานแล้วนะคะเนาะเราก็เลยใช้ไปก่อนนะคะ นี่นะ แล้วอีกอีกสองอันนี้อีกสองอันก็เป็นเคสอีกเช่นเคยเนาะ แท้แท้โอ้ยทุกคนอยากให้ดูมากอยากให้ดูมากจริงๆอ่ะ อันละบาทค่ะนี่เนาะ ถูกมากถูกมากๆเลยได้มาสองอันนะจ๊ะทุกคนจ้าฮัลโหลสองลายเลยนะนี่นะ แบบนี้นะแต่อันนี้เราแกะไปก่อนเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ใช้นะคะนี่นะ คุ้มมากๆทุกคนคุ้มมากอันละบาทสองบาทฮัลโหลส่งฟรีนะคะทุกคนเนาะไม่เสียค่าส่งจ้าไปหาดูกันได้นะถุงเล็กแล้วนะเนี่ย
ต่อไปมา
นี่ถุงเล็กๆก็ต้อยหนึ่งนะคะทุกคน สั่งจนลืมอะเอาง่ายๆว่าสั่งอะไรไปเนาะ อุ้ย เป็นสร้อยอะทุกคน เนี่ยเห็นไหม ให้ทุกคนดูนะเป็นสร้อยคอปะ ฟังผิดสั่งไว้ไม่ได้ลืมแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองก่อนแล้วกันนะลองเลยเนาะ จำไม่ได้แล้วว่าอะไรเนี่ยลืมพันกันแล้วนะนี่เห็นปะ
หายเลย
ให้ดูลายรูปโลกสีทองนะคะเป็นสีทองเนาะ แต่มันก็เป็นสีเงินอะ สีทองนะฮัลโหลก็ก็มาสว่างไปไหมฮัลโหล นี่นะ สวยมากเลยสวยมากปรับระดับได้ด้วยนะคะว่าคอใหญ่คอเล็กเนาะ ให้ดูลายต่อไปแม้มาดูลายต่อไปอุ้ยเราสั่งมาหลายลายมากๆแกะเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นอันนี้เลยนะเห็นปะ ดูสิอันนี้แบบสร้อยเล็กๆกับเล็กกระต่อยดึงเป็นรูปหัวใจค่ะทุกคนดูสิ น่ารักมากเลย น่ารักมากบาทเดียวสร้อยเส้นละบาททุกคนแต่มันก็คุ้มมันน่ารักตะมุตะมีตะมะตะมุมากๆทุกคนดูดิ เนี่ย น่ารักมากนี่สีทองนะ ต่อไปเป็นรุ่นสีเงินนะคะเนาะโหเราสั่งมาเยอะขนาดนี้เนี่ยสามบาทเองอะสามเส้นเส้นละบาททุกคน ก็คือแบบว่าเป็นแฟชั่นปุ๊กปิ๊กตุกตุกติ๊กนะคะทุกคนเนาะนี่นะ อันนี้สีเงินเนาะ ทุกคนคุ้มมากก็แหละคุ้มมากก็แหละทุกคนจ้าฮัลโหล กล้องมันสว่างไปอะ เห็นไหมสุกคุ้มมากอะทุกคน ต้องซื้อต้องซื้อจริงต่อไปนะก็เป็นอันนี้เลยนะคะเนาะ ก็จะเป็นแบบอุ้ยเป็นเมาค่ะนี่เราจำได้อันนี้เราสั่งมาเก้าบาทคุณ แต่ว่ารู้ของแท้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเช็คก่อนเนาะ คือเก้าบาทก็คือคุ้มแล้วปะคุ้มแล้วไหมเมาส์ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเมาส์ มันเป็นเมาส์อะไรอะทุกคน ไม่รู้อะเราสั่งมาแบบว่าเล่นๆนะ <laughs> เห็นมันมีเก้าบาทเราก็เลยสั่งมานะคะทุกคน ขอบอกก่อนนะระยะระยะเวลาในการจัดส่งค่อนข้างนานนะเพราะว่าสั่งมาจากต่างประเทศนะคะ ซองต่อไปเลยนะ นี่อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น เป็นอะไรอ่ะ ขอแกะก่อนนะทุกคน อันนี้น่าจะไม่ผิดน่าจะเป็นอะไรอ่ะ อะไรกันทุกคนเดี๋ยวแกะก่อนนะอ๋อที่เขียนคิ้วแบบเป็นที่เขียนคิ้วแบบเจลอ่ะทุกคนเดี๋ยวแกะเลยนะ อุ้ยในกล่องมีแถมแป้งแบบรุ่นแบบตะปุตะปีด้วยทุกคนดูดิแบบเนี้ยเนี้ยน่ารักกับตะปุตะปีอ่ะทุกคน นี่นะ อุ้ยแล้วคุ้มมากอ่ะคุ้มไปแล้วคุ้มไปแล้ว นี่ ที่เขียนคิ้วแบบเจลนะคะทุกคนเนาะบาทหนึ่งคุ้มไหมบาทหนึ่งคุ้มไหมคุ้มไหมฮัลโหล คุ้มสิทุกคนต่อไปกันเลยนะคะก็จะเป็นซองเล็กตะมุตะมิตะปะนะคะอ๋ออันนี้เป็นอันนี้นะคะทุกคนค่ะฮัลโหล นี่นะอันนี้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะเนาะอีกอันนึงเราได้มาสองอันนะแต่อีกอันนึงเราแกะไปแล้วเราได้มานานแล้วแต่อันนี้มาทีหลังเนาะเราก็เลยแบบว่ามารีวิวแล้วกันนะอันละบาทเหมือนกันนะคะคุ้มมากเลยอ่ะ มีสี่เบอร์นะถ้าจะไม่ผิดเราสั่งมาครบทุกสีแล้วแหละ เนาะ คุ้มมากๆทุกคนเราไปตำกันนะไปตำแล้วแหละต่อไปก็เป็นถุงอันนี้เลยนะเนี่ย อุ้ยเป็นดาวดาวดับดาวเรืองแสงค่ะทุกคนเนี่ย อุ้ยดาวเรืองแสงอุ้ยไม่หมดมันมีอีก อุ้ยมีดาวเล็กดาวเล็กดาวใหญ่ค่ะทุกคนซองละบาทเนาะคุ้มมากไหม คุ้มมาแหละบาทสองบาทอะทุกคนแค่สองบาทเองดาวเรืองแสงทุกคนดาวเรืองแสง อ้าว ทุกคนอันนี้อีกแหละ ที่เขียนคิ้วอีกอันหนึ่งนะคะทุกคน คือเยอะมาก เยอะมาก เยอะไปไหนเนาะก็จะเป็นซองอันเล็กเลยนะ
ต่อไป
อันนี้เป็นแผ่นแปะสิวทุกคน แผ่นอะแผ่นแปะสิวสิวแล้วก็แปะปุ๊กเข้าไปนะ ก็เกิดว่าไม่รู้อะแผ่นแปะสิวอะทุกคน เราสั่งมาเนาะแผ่น ผ้าอันละบาทมียี่สิบห้าที่แปะเนาะ อะไรอะงงนะ งงตัวเอง ทุกคนเรามีเรื่องจะเล่าอีกเมาเมาก่อนเนาะ คือดู นี่เห็นเป็นแผลไหมอะโอ้ตายแล้วกลัวเป็นแผลเป็นมาก คืออะไรบ้าคือเล็บ จิกหน้าตัวเองมันแบบมันข่วนหน้าตัวเองทุกคน คือตอนนี้คือแบบกำลังหาทางบำรุงอยู่นะแบบไม่ให้เป็นแผลเป็นนะคะ ทุกคนเนาะ คือกลัวมากกลัวจริงๆนะ มาที่ซองสุดท้ายกันเลยนะคะ ซองใหญ่บึ้มบึ้มอย่างนี้นะ ดูว่าเราจะได้อะไรกัน โอ้ทุกคน คนอะไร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 มันคืออะไรฮัลโหล อันนี้คือซองแรกนะงงมาก เป็นแบบนี้ทุกอุ้ยอะยางมัดผม คือหลายสีมากหลายอันมากทุกคน บาทหนึ่งได้แถมซองมาด้วยอ่ะ คุ้มมากบาทหนึ่งแถมซองค่ะฮัลโหลคุ้มไหม คุ้มมาก ยังไม่หมดนะคะทุกคนเนาะบาทเดียวได้ใหญ่หลายอันมากอ่ะ คือมัดผมยันผมเปื่อย เอาอย่างนี้ดีกว่ามา อันต่อไปเอาอะไรอ่ะ มีแบบ thank you ด้วยนะคะทุกคนเนาะบัตร thank you thank you every important shopping moment I will with you เนาะ ภาษาอังกฤษซึ่งอ่านออกแล้วก็แปลมั่วๆซั่วๆนะคะเนาะทุกคนเนาะช่างมันเถอะ ต่อไปไม่หมด อุ้ยยางมัดผม สีน้ำตาลอันละบาทหนึ่งอันก็หนึ่งบาทก็ถือว่าถูกแล้วแหละ มีอีกค่ะ อ้าวตายแล้ว อีชัดตายแล้วงงมากสั่งมาทำไมงงงงคือสั่งมาทำไมอะที่ตีไข่ทุกคน มันคืออะไรอ่ะอ๋อมันเป็นที่ตีไข่เลยใช้ไงก็ไม่รู้ทุกคนดูดิ อ๋อมันแบบเป็นแบบบุนบุนหมุนหมุนเนาะเอ้ยแต่ว่าก็แปลกดีเนาะ คือสั่งมาทำไมอันหนึ่งบาท สั่งแบบเล่นๆงงๆอะไรอย่างนี้เนาะ มาอันต่อไปเลยดีกว่า ยางรัดผมอีกแล้ว ยางรัดผมแล้วก็ อุ๊ย อันนี้เขาแถม อุ๊ยเขาแถมอันนี้มาด้วยอ่ะ ซึ่งเราไม่ได้สั่งนะพวงกุญแจแบบ ตะมุตะมีอ่ะ อุ๊ยเขาก็ยังแถมนะ สั่งบาทหนึ่งเขาก็ยังแถมนะคะเนี่ย อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ ร้านเนี้ยน่ารักจริงๆอ่ะ ทุกคน คือสั่งสั่งไปทั้งหมดไม่ถึงห้าบาทดีกว่าเนาะ คือเขายังแถมให้เราอ่ะ อุ๊ยคืองงอ่ะ อุ๊ยใจดีมากใจดีมาก ขอบคุณนะคะนะ วันนี้ก็หมดไปแล้วนะคะทุกคนเนาะ ก็ไปก่อนนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนนะ ใครชอบคลิปนี้แนวนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ